ผมเคยได้ยินชื่อเส้นทางสยอง ทางสามแพร่งสี่แพร่งโค้งอันตรายมาหลายชื่อ แต่ในช่วง 5-6 ปีมานี้ ชื่อเส้นทางมรณะที่ผ่านกี่ทีก็ชวนทำให้ใจสั่นเลยก็คือถนนพระราม2ที่เกิดอุบัติเหตุจากการก่อสร้างหลายครั้ง แถมยังเป็นการก่อสร้างที่กินเวลายาวนานจนดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด จนหลายคนขนานนามว่ามันเป็นถนน7ชั่วโคตรที่ใช้เวลาก่อสร้างยาวนานถึง 55 ปี นานยิ่งกว่าเวลาก่อสร้างของสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอย่าง มหาพีระมิดแห่งกีซ่า เมืองลอยฟ้ามาชูปิกชู และนครวัดเสียอีก วันนี้ผมเลยอยากจะมาเล่าถึงสาเหตุที่ว่าทำไมถนนเส้นนี้เนี่ยมันถึงสร้างไม่เสร็จสักที อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือความจริงถนนเส้นนี้เนี่ยมันเคยสร้างเสร็จมาตั้งแต่ปี 2516 นู่นแล้วครับ โดยตอนนั้นเนี่ยใช้เวลาก่อสร้างแค่เพียง 3 ปีเท่านั้น แต่การก่อสร้างทุกวันที่เราเห็นเนี่ยมันคือการปรับปรุงต่อเติมเพิ่มเลน เพื่อรับรองปริมาณรถยนต์ที่เพิ่มมากขึ้นพร้อมกับความเจริญ พอเพิ่มเลนถนนรถยนต์ก็ยิ่งเพิ่มตาม สร้างเท่าไหร่ก็รองรับรถยนต์ไม่พอเสียทีจากข้อมูลที่ทางกรมทางหลวงแจ้งออกมา จุดที่ทำให้มันเป็นปัญหาและเกิดอุบัติเหตุบ่อยในการต่อเติมถนนสายนี้เนี่ยจุดหนึ่งเลยก็คือมันมีโครงการต่อเติมมากถึง 4 โครงการพร้อมกัน และมีผู้รับเหมาปัจจุบันถึง 18 เจ้า โดยแต่ละเจ้าเองก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่า พวกเขาจะสามารถสร้างด้วยมาตรฐานเดียวกัน ทั้งในแง่คุณภาพและเวลา แน่นอนว่าการแบ่งผู้รับเหมาเป็นหลายเจ้ามันก็มีข้อดี ตรงที่มันจะไม่มีการผูกขาด แต่มันจะมีประโยชน์เฉพาะประเทศที่โปร่งใส และไม่มีการฮั้วประมูลไม่มีการแบ่งเค้กแบบประเทศไทยเราเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้โดยพื้นฐานถนนพระราม2ยังเป็นถนนที่ลากผ่านแม่น้ำหลายสาย มีชั้นดินที่อ่อนนุ่ม จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้รากฐานของถนนไม่ค่อยแข็งแรง และต้องซ่อมแซมบ่อย แต่หากเราจะพูดถึงในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนั้น ความจริงในการก่อสร้างทั้งสายนั้นเนี่ยมันก็มีปัญหามากไม่กี่จุดหรอก อย่างโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยก็คือบริเวณทางพิเศษสายพระราม3ดาวคะนองวงแหวนรอบนอก ซึ่งหากคุณอยากรู้ว่าใครต้องรับผิดชอบเรื่องมาตรฐานความปลอดภัย ก็ไป search หาชื่อผู้รับเหมากันเอาเองนะครับผมไม่อยากเสี่ยง จบละ วันนี้ลาไปก่อน อยากรู้เรื่องไหนอีกก็เม้นมา